สวัสดียามเช้า ยามเช้านี้ อยากกินก้อยดึก ไปดูซิว่าร้านค้าเขาทำก้อยไหม มีร้านค้าในซอยเล็กๆของเรา ก้อยดึก ก้อยดึกๆ ลาบก้อย
กินข้าวตอนเที่ยงครับพี่น้อง กินข้าวเด้อ บางคนก็เล่นโทรศัพท์อยู่ครับ ยังไม่ได้ไปหากินข้าว กินข้าวกับน้องเหมียว น้องเหมียวเป็นแมวเกาหลี ชื่อว่าจีจินฮี แมวตัวเมีย จีจินฮี วันนี้มีกับข้าวเมนูซุป เมนูซุป ข้าวน้องเหมียวครับ น้องเหมียวน่ารัก โคยังงี ปลา ฟิตปลา
ไปซื้อข้าวก่อน
บางคนยังไม่ได้ซื้อข้าว แมว ชิมก่อนแมว
ไปซื้อข้าวก่อน
เอาแมว แมว ให้เนาะ ให้น้องเหมียวเนาะ กินข้าวครับ วันนี้ไม่รีบ กินแบบช้าๆ วันหวยออก รีบไปหน่อย กินข้าวตอนเที่ยง ชอมชิม ซิกซาแฮโย กินข้าวตอนเที่ยง เมนูซุปมะเขือครับ ก็ปิ้งปลา แซ่บอร่อย ก้างปลาเหมียว น้องเหมียว น้องเหมียวกินเร็วมาก ก้าง กินปลาฟันแข็งแรงครับ เอา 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 กินฮี กินฮีมา อีพีปะโย มานี่ มานี่ มา มา ไม่ต้องกลัว เจอกันทุกวันยังกลัวครับ แมว โคยังงี โคยังงี ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศจะเย็นๆ สงสัยจะเข้าหน้าหนาวแล้ว นะครับ ก้างมะเหมี่ยวชอบ เนื้อก็ชอบ แต่ว่าคนกินก่อน แตงกวา โอเค โอเค แตงกวา ข้างบน แบ่งเนื้อกิน
เนี่ย เอาไว้ตัวลูก เอารถตั้งแน่ โอ้ย ผมเป็นน้ำหา ผมเป็นน้ำหา ผมเป็น โอ้ย ผมเป็น
รอแป๊บเดียว คนกินก่อน นี่แหละครับ ซุปมะเขือยาวของแท้ มะเขือยาวของแท้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ กินข้าวแซ่บมากครับ แซ่บ